สวัสดีค่ะ episode นี้นะคะ แอดหวานมีตอนที่ สิบ ของซีรีส์แนวสายรับโจรกรรมข้อมูลค่ะ ลวงลักเล่จราชนมาฝากนะคะ ก็เรื่องนี้นำแสดงโดยน้องลีโอลัวแล้วก็ VictoriaSong ค่ะ ท่านใดรอพากย์ไทยซับไทยอยู่นะคะ ติดตามชมกันได้ที่ช่อง MONOMAX เริ่ม on air วันแรกวันที่ สิบแปด สิงหาคมนี้ค่ะสำหรับตอนที่ สิบ นะคะ เกิดอะไรขึ้นบ้างคุณหลี่ค่ะได้เพิ่ม WeChat ของมอลลี่เข้าไปในมือถือของเขานะคะ แล้วท้ายที่สุดเนี่ยเขาก็ได้เป็นคู่ชกของมอลลี่ในอนาคตตลอดค่ะ มอลลี่ที่กำลังดูหน้าตาเป็นกังวลนะคะ เพราะเธอใจลอยค่ะ เธอคิดถึงเรื่องที่พี่ชายของเธอนะคะ โจเสี่ยวซานเนี่ยเล่าให้ฟังเรื่องของชิวเจียหนิงที่เข้ามาปกป้องเขาโดยไม่คำนึงถึงอนาคตของชิวเจียหนิงเอง ในตอนที่ฉีดไข่เข้าไปในหนูทดลองนะคะ ตอนที่แข่งกับซุนเล่ยในตอนนั้นเอง ซึ่งก็ทำให้มอลลี่เกิดความสงสัยค่ะว่าชิวเจียหนิงเป็นใครและเป็นคนอย่างไรกันแน่นะคะ ทำไมเธอถึงมาทำดีกับโจเสี่ยวซาน ดังนั้นค่ะมอลลี่นะคะก็จึงแซงค่ะปลอมตัวเป็นคนส่งของมาเพื่อส่งของให้กับครอบครัวของชิวเจียหนิงเลยนะคะ แม่เลี้ยงของชิวเจียหนิงนางเอกเนี่ยก็รับพัสดุเอาไว้ค่ะ มอลลี่ก็บอกว่าเดี๋ยวจะรอรับเศษขยะไปทิ้งให้พร้อมเลยนะคะ แม่เลี้ยงของนางเอกก็เลยขอบคุณแล้วก็รีบไปหยิบเอาถุงขยะกระดาษมามอบให้กับมอลลี่ค่ะ จากนั้นภาพตัดมาที่นางเอกนะคะที่ซิวเจียหนิง หลังจากหายป่วยแล้วก็มาทำงานทันทีโมโม่ค่ะก็เป็นเพื่อนร่วมงานนะคะ ก็มาหาเธอเพื่อที่จะถามคำถาม ซิวเจียหนิงก็พยายามอธิบายแล้วก็ตอบคำถาม ซึ่งมันเป็นพื้นฐานทางวิทยาศาสตร์เนี่ยให้กับโมโม่ได้เข้าใจค่ะ ซึ่งก็ทำให้โมโม่รู้สึกว่าเธอไม่เหมือนกับที่ทุกคนพูดนะคะ คือความเป็นตัวตนของของซิวเจียหนิงเนี่ยไม่เหมือนกับที่เพื่อนร่วมงานคนอื่นๆนินทานั่นเองค่ะ แล้วโมโม่ก็ตัดสินใจบอกกับซิวเจียหนิงว่าเธอโมโม่จะสนับสนุนซิวเจียหนิงเสมอนะคะ คือจะเชียร์ตลอดนั่นเอง ต่อมาค่ะซิวเจียหนิงก็ได้รับโทรศัพท์นะคะ จากชินปินค่ะ แล้วก็ทั้งสองคนก็ตกลงที่จะหารือกันเกี่ยวกับข้อมูลงานวิจัยนั่นเอง ก็คือคุณหมอชินปินมักจะใช้เป็นข้ออ้างในการมาหานางเอกนะคะนิโจเสี่ยวซานพระเอกค่ะที่อยู่ในบริเวณใกล้เคียงนะคะ ก็ได้ยินที่ซิวเจียหนิงนางเอกคุยโทรศัพท์กับคุณหมอชินปินนั่นแหละ แต่เขาก็เห็นได้ชัดว่าซิวเจียหนิงไม่ได้มีความคิดอะไรพิเศษกับคุณหมอชินปิน นี่ทางด้านจูจูค่ะเพื่อนร่วมงานจอมนินทานะคะ ก็มายุยงเฉียวเฉียวโดยการมาเล่าให้เฉียวเฉียวฟังว่าเนี่ยเธอได้รับอีเมลที่มีคนส่งผิดมาอย่างไม่ตั้งใจ ข้างในนั้นน่ะระบุข้อความว่าชิวเจียหนิงเนี่ยได้รับค่าตอบแทนสูงกว่าซุนเล่ยอีก นี้ผู้อาวุโสหวังก็เป็นคนที่คอยสนับสนุนซิวเจียหนิง คือลำเอียงนะคะ จะว่าผู้อาวุโสหวังนั่นเอง พอเฉียวเฉียวได้ยินค่ะ เธอก็โกรธแทนซุนเล่ยมากเลยนะคะ แล้วเธอก็จะต่อสู้กับซิวเจียหนิงเพื่อซุนเล่ยค่ะ จูจูที่ยุยงได้สำเร็จนะคะ ก็ยิ้มเลยค่ะ นี่ทางด้านมอลลี่นะคะ ก็เริ่มตรวจสอบภูมิหลังของชิวเจียหนิงละหลังจากนั้นก็ไปพบกับโจเสี่ยวซานพี่ชายค่ะ แล้วก็บอกกับโจเสี่ยวซานว่าเนี่ยซิวเจียหนิงเป็นลูกสาวของประธานชิวของบริษัทชิวกรุ๊ป และชิวเจียหนิงก็ไม่ได้บอกกับที่บ้านด้วยว่าเธอกลับมาประเทศจีนแล้ว แล้วก็ตอนนี้เธอก็ทำงานอยู่ในห้องปฏิบัติการขนาดเล็ก โจเสี่ยวซานฟังอย่างเงียบๆนะคะ แล้วในที่สุดเนี่ยหลังจากที่เขาฟังมอลลี่พูดจบแล้วนะคะ โจเสี่ยวซานก็บอกมอลลี่ว่าเธอต้องหยุดตรงนี้นะ ห้ามสืบค้นอะไรต่อไปอีก เขาไม่ต้องการให้มอลลี่เข้ามาเกี่ยวข้อง แล้วก็ปรารถนาให้มอลลี่น่ะเริ่มต้นใหม่นะคะ เริ่มต้นชีวิตใหม่ได้อย่างหมดจด ไม่ต้องรู้เรื่องราวอะไรมากไปกว่านี้แล้ว จากนั้นค่ะ ภาพตัดมาที่บริษัทของคุณพ่อของนางเอกนะคะ เลขาของเขาค่ะก็ได้แจ้งแก่พ่อชิวว่านี่ ตั๋วเครื่องบินไปต่างประเทศน่ะมีที่นั่งเพียงพอ ทำให้พ่อชิวตระหนักได้ทันทีว่าเรื่องของลูกสาวเขาเนี่ยมันต้องมีปัญหาแน่ๆ เช้าวันถัดมาค่ะที่ห้องปฏิบัติการนะคะ ก็มีข่าวลือว่ามีคนส่งคำร้องขอให้ขับไล่ชิวเจียหนิงออกไปที่สำนักงานใหญ่ค่ะ จูจูนะคะ ก็มาส่งข่าวซุบซิบซุบซิบว่าทางสำนักงานใหญ่เนี่ยส่งคุณหวงมาแล้วนะ แล้วก็มาที่ห้องปฏิบัติการหยวนแพนโอวันนี้แหละ เพื่อมาตรวจสอบชิวเจียหนิง นี่ทางผู้อาวุโสหวังค่ะ ก็ตอนนี้ก็ต้อนรับคุณหวงอยู่นะคะ แล้วเขาก็รับรองแทนชิวเจียหนิงว่าเนี่ยเขาจะดูแลทุกปัญหาของชิวเจียหนิงเองจูจูค่ะที่รู้เรื่องนะคะ แอบได้ยินก็แอบยิ้มเยาะชอบใจที่ชิวเจียหนิงมีเรื่องค่ะ แล้วก็ทำเป็นพูดดังๆขึ้นว่าเนี่ยเธอไม่เข้าใจว่าทำไมผู้อาวุโสหวังอ่ะถึงลำเอียงเข้าข้างชิวเจียหนิงนัก เพื่อนร่วมงานคนอื่นๆนะคะ ต่างก็คิดตามคำพูดของจูจูค่ะ นี่ทางด้านชิวเจียหนิงนะคะ เธอก็ไม่ได้กังวลเรื่องพวกนี้หรอกค่ะ เรื่องซุบซิบเรื่องที่โดนร้องเรียนคือเธอกังวลเรื่องเดียวเรื่องงานทดลองของเธอเท่านั้นนะคะ แต่ว่าโจเสี่ยวซานพระเอกเนี่ยเขายังคงกังวลแทนชิวเจียหนิงอยู่เล็กน้อยค่ะ แต่ทันใดนั้นเองเนี่ยประธานชิวค่ะ พ่อของนางเอกนะคะ มาที่ห้องปฏิบัติการแพนโอนี้ ก็ได้พบกับชิวเจียหนิงโดยบังเอิญค่ะ พ่อลูกพบกันนะคะ แต่ก็ทำหน้ากันนิ่งมากค่ะ สองคน พ่อก็ถามชิวเจียหนิงว่านี่ไม่บอกกันเลยนะว่ากลับมาประเทศจีน คุณหวังกับคุณหวงก็อยู่ด้วยนะคะ ที่นี่ที่ห้องปฏิบัติการหยวนแพนโอเนี่ยพร้อมหน้ากันพอดีค่ะ ต่างก็ตกตะลึงกันนะคะ พอเจอกันก็พอได้ยินว่าชิวเจียหนิงเรียกประธานชิวว่าพ่อค่ะ คุณหวังกับคุณหวงนะคะ ต่างก็สนิทสนมกันกับเนี่ยคุณชิวอย่างรวดเร็วเลยค่ะ เพราะรู้จักกันอยู่แล้ว ส่วนเฉียวเฉียวกับจูจูนะคะ พวกคนร้องเรียนแล้วก็พวกคนที่ชอบซุบซิบอ่ะต่างก็ไม่พอใจค่ะ คือพวกเขาแอบอิจฉานางเอกนั่นเองนะคะ ที่ทั้งรวยทั้งเก่ง ส่วนโมโม่นะคะ <laughs> ในออฟฟิศก็กลายเป็นแฟนตัวยงของชิวเจียหนิงไปแล้วนะคะ หนูโมโม่ นี่ภาพตัดมาในออฟฟิศของผู้อาวุโสหวังค่ะ ที่กำลังคุยอยู่กับคุณหวง แล้วก็ประธานชิวพ่อของชิวเจียหนิงอยู่นะคะ รวมทั้งตัวนางเอกด้วยก็อยู่ด้วย คุณหวงค่ะ เขาก็พูดแทน คือเขามาจากสำนักงานใหญ่นะคะ เขาก็พูดขึ้นว่าเนี่ยเขาเต็มใจที่จะเชื่อในตัวของชิวเจียหนิงนะ แต่มันก็เป็นการยากสำหรับเขาที่จะให้คำอธิบายสำนักงานใหญ่ให้ทราบรายละเอียดได้ ซิวเจียหนิงก็เลยพูดขึ้นว่าเนี่ยเธอขอให้ทางสำนักงานใหญ่ให้โอกาสเธอสามเดือนในการพิสูจน์ตัวเอง หากเธอล้มเหลวคือทำการทดลองล้มเหลว เธอก็จะลาออกเองเลย ทุกคนก็ตกลงตามนี้ค่ะ หลังจากนั้นเนี่ยนางเอกของพวกเรานะคะ ชิวเจียหนิงเนี่ยก็พาพ่อของเธอไปที่ห้องทำงานของเธอ แล้วก็บอกพ่อว่ากำชับว่าห้ามใช้เส้นนะ ห้ามทำอะไรทั้งนั้น คือห้ามใช้แรงกระตุ้น <laughs> ห้ามใช้แรงกระตุ้นทางอื่นค่ะเธอไม่ต้องการใช้อำนาจของพ่อเธอนะคะ เธอต้องการแค่เวลาเท่านั้นเพื่อพิสูจน์ตัวเอง นี่ซิวเจียหนิงนะคะ นางเอกก็ไม่ได้พูดอะไรเกี่ยวกับเรื่องการกลับมาประเทศจีนของเธอ แล้วก็เธอแค่เอ่ยขึ้นว่าเธอกลับมาที่ประเทศจีนนะเพื่อพิสูจน์ให้แฮร์รี่เห็นว่าสิ่งที่เธอพูดกับเขานั้นเธอพูดถูกค่ะ นี่ซิวเจียหนิงนะคะ ก็พูดกับพ่ออย่างมั่นใจว่าเธอสามารถจะเริ่มต้นจากศูนย์ได้อย่างแน่นอนพ่อชิวนะคะ คุณพ่อชิวก็ไม่ได้โต้แย้งอะไรกับลูกสาวอีกต่อไปแล้วค่ะ ตามใจ แล้วก็เสนอว่าเดี๋ยวพาเพื่อนร่วมงานทุกคนของชิวเจียหนิงไปเลี้ยงอาหารนะคะ นี้พอทุกคนมาพร้อมกันที่ห้องอาหารสุดหรูแล้วนั่งโต๊ะกลมใหญ่เบ้อเร่อเลยค่ะ คุณพ่อชิวต่างก็ขอให้เพื่อนร่วมงานทุกคนของซิวเจียหนิงเนี่ยอย่าได้มีความบาดหมางอะไรกันอีกต่อไปเลย แล้วก็ขอให้ทำงานด้วยกันอย่างดีนะคะ นี่หนูโมโม่ค่ะที่ชอบชิวเจียหนิงนางเอกของพวกเรามากอยู่แล้วนะคะ เธอก็ยิ่งชอบมากขึ้นนะคะ ส่วนหลี่ชุนหลานนะคะ ก็เช่นกันเพื่อนร่วมงานอีกคนหนึ่งก็มองนางเอกในแง่ดีขึ้น มีแต่จูจูกับเฉียวเฉียวเท่านั้นค่ะที่ยังมองไม่ดีนะคะ ส่วนซุนเล่ยก็ได้แต่ค้อนๆนิดๆนะคะ แต่ซุนเล่ยเขานิ่งๆไง ก็ท่าทางเย็นชาอยู่ค่ะทีนี้หลังจากทานอาหารกลางวันกันแล้วเนี่ยโจเสี่ยวซานนะคะ ก็คุยกับซิวเจียหนิงนางเอก เรื่องคนที่ส่งเรื่องร้องเรียนไปสำนักงานใหญ่เนี่ยว่าต้องเป็นเฉียวเฉียวแน่เลย แต่ว่าซิวเจียหนิงนะคะ เธอก็ยังคงทำดีกับเฉียวเฉียวอยู่ค่ะ ก็ไม่ได้มีอคติอะไรนะคะ ก็ทำให้โจเสี่ยวซานเห็นเนี่ยก็ประหลาดใจค่ะ จากนั้นเนี่ยเมื่อโจเสี่ยวซานพูดถึงเรื่องพ่อของซิวเจียหนิงแต่ว่าซิวเจียหนิงก็ไม่ต้องการพูดเรื่องครอบครัวของเธอนะคะ เธอก็ว่านี่ทุกอย่างในโลกของเธอเนี่ยสามารถแก้ไขได้ด้วยเงิน แต่เธอไม่ชอบมัน โจเสี่ยวซานก็กล่าวว่าแต่เงินน่ะช่วยให้เธอทำงานได้อย่างปราศจากความรอบคอบ และเธอโชคดีมากเมื่อเทียบกับคนจำนวนมากนะ ซิวเจียหนิงก็พูดประชดประชันนะคะ ว่าเธอน่ะคิดถึงความตาย มากกว่า เธอต้องการฆ่าตัวตายในเมื่อหลายปีก่อนตอนที่พ่อแม่ของเธอหย่าร้างกัน เธอไม่เคยพบหน้าแม่อีกเลยตั้งแต่เด็ก ต่อมาเธอรู้ว่าแม่อยู่ที่เมืองเอซิตี้ เธอจึงเลือกไปเรียนที่เอซิตี้ไม่ไปที่เมืองพรินตัน นี้เธอคิดว่าหากเธอได้พบแม่ของเธอเธอจะมีความสุขมากๆเลย แต่ความจริงแล้วเมื่อเธอไปได้พบแม่ของเธอจริงๆ นอกจากแม่จะไม่ดีใจที่ได้พบเธอแล้ว แม่ยังเปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิง แม่เกลียดชังเธออีกด้วย ซิวเจียนหนิงเสียใจมากและตั้งใจจะฆ่าตัวตายแต่ทันใดนั้นเองค่ะ เธอก็ได้พบกับคนลึกลับคนหนึ่งในภายหลัง ที่พูดกับเธอว่า หากคุณไม่กลัวความตาย คุณก็ต้องไม่กลัวที่จะมีชีวิตอยู่ โจเสี่ยวซานค่ะ พระเอกของพวกเราพอได้ยินประโยคนี้ก็ตกตะลึงไปเลยนะคะ เพราะว่าคำพูดนี้เป็นคำพูดของเขานี่แหละค่ะ ที่เป็นคนพูดกับเด็กสาวคนหนึ่งในเมืองเอซิตี้ ทีนี้ค่ะ ภาพในอดีตมันก็ย้อนกลับมานะคะ ตอนที่พระเอกเนี่ยไปปฏิบัติภารกิจเมื่อหลายปีก่อนที่เมืองเอซิตี้นี้โจเสี่ยวซานค่ะ เขาไปจี้นะคะ จี้จับตัวของซิวเจียนหนิงไว้ทางด้านหลัง เพื่อหลบเลี่ยงการไล่ตามล่าของอีกฝ่ายตรงข้ามค่ะ โจเสี่ยวซานที่กำลังใจลอยคิดถึงเหตุการณ์ในปีนั้นนะคะ ก็พอได้ยินเสียงนางเอกเรียกเนี่ย สติก็กลับมาค่ะ ทีนี้ ซิวเจียนหนิงที่เรียกนะคะ เรียกแล้วเรียกอีก เรียกพระเอกเนี่ยก็คือบอกว่าเธอหิวแล้วไปหาอะไรทานกันเถอะ ซิวเจียนหนิงก็บอกเนี่ยเธอรู้จักร้านอาหารอยู่ร้านหนึ่งจะพาเขาไปทานซิวเจียนหนิงก็พาโจเสี่ยวซานพระเอกมายังร้านอาหารของเหล่าอูค่ะ นี้ซิวเจียนหนิงก็ให้เหล่าอูเป็นคนเลือกเมนูนะคะ บอกว่าเอาเมนูที่อร่อยที่สุดของร้านมาให้พวกเขา หลังจากนั้นค่ะโจเสี่ยวซานก็เริ่มนะคะ เอาน้ำร้อนนะคะ มาลวกจานชามอย่างดีเลย ซิวเจียนหนิงก็ชมว่าโอ้โหโจเสี่ยวซานคุณเนี่ยสุขค่ะอนามัยดีจริงๆ ต่างจากเธอเลยที่เธอไม่ต้องการที่จะทำเรื่องพวกนี้ เพราะว่าเห็นว่ามันเป็นเรื่องที่เสียเวลา โจเสี่ยวซานก็เลยพูดขึ้นว่านี่ระวังนะ เรื่องโรคภัยไข้เจ็บอ่ะ มันเป็นขึ้นมาแล้วมันมันไม่คุ้มกัน ซิวเจียนหนิงนางเอกก็เลยบอกงั้นเธอจะพยายามเป็นผู้หญิงมากขึ้นนะคะ ทีนี้โจเสี่ยวซานก็คือลวกจานชามให้กับซิวเจียนหนิงเรียบร้อยแล้วค่ะ มีความดูแลนะคะ นางเอกก็มองอย่างประทับใจเหมือนกัน จากนั้นค่ะซิวเจียนหนิงก็เล่าว่าเธอเคยมาทานร้านนี้เพราะว่าคุณหมอชินปินพามาค่ะพระเอกพอได้ยินชื่อหมอชินปินก็เริ่มทำหน้าเซ็งนะคะ ทีนี้นางเอกก็เลยรีบเล่าว่าเหล่าอูเนี่ยรู้จักกับหมอชินปิน โจเสี่ยวซานทำหน้าเซ็งแล้วค่ะ เมื่อเขาเนี่ยทีนี้เมื่อโจเสี่ยวซานได้ชิมอาหารแล้วนะคะ เขาก็พูดเหมือนกันกับที่นางเอกเคยพูดเลยค่ะ พูดตามจริงว่าโอ๊ยอาหารร้านนี้รสชาติธรรมดา จัดไปถึงขั้นว่าไม่ค่อยอร่อยนะคะ ซิวเจียหนิงนางเอกก็จึงเล่าประวัติความเป็นมาของเหล่าอูให้โจเสี่ยวซานฟังค่ะ โจเสี่ยวซานก็จึงเข้าใจแล้วว่าเนี่ยบางสิ่งก็สำคัญกว่ารสชาติของอาหารนะคะ คือการช่วยเหลือคนนะคะ <laughs> สำคัญกว่านะคะ โจเสี่ยวซานก็จึงบอกว่าเดี๋ยวเขาจะมาอุดหนุนร้านนี้บ่อยๆก็หลังจากทานอาหารกลางวันกันเสร็จแล้วนะคะ ฝนมันก็ตกขึ้นมาค่ะ เหล่าอูเขาก็เลยนำเอาร่มมาให้หนึ่งอันนะคะ เพราะว่าที่ร้านมีอยู่อันเดียว โจเสี่ยวซานก็เลยต้องโอบไหล่นางเอกค่ะ เข้ามาใกล้ๆนะคะ ภายภายใต้ร่มอันเดียวกันจะได้ไม่เปียกนั่นเองนะคะ ทีนี้กล้องค่ะก็แพนจากทางด้านหลังของทั้งคู่นะคะ ดูแบบว่าความสัมพันธ์ใกล้ชิดของทั้งคู่เนี่ยได้เริ่มต้นขึ้นแล้วนั่นเองค่ะจากนั้นภาพตัดมาทางด้านคุณหมอชินปินนะคะ เขาต้องการมาเชิญชิวเจียซินเนี่ยไปทานอาหารเย็น เพื่อให้ชิวเจียซินเนี่ยไปไปพาเอาซิวเจียหนิงพี่สาวไปด้วยนั่นเองค่ะ ซิวเจียซินก็บ่นบ่นบ่นนะคะ เรื่องความที่แหมใช้เธอเป็นสะพานอย่างสุดๆของหมอชินปินเลยค่ะ หมอชินปินก็บอกให้ซิวเจียซินเนี่ยเรียกเขาว่าพี่เขยได้แล้ว ซิวเจียซินบอกไม่ยอมเรียกหรอก แต่หมอชินปินก็ยังไม่หยุดนะคะ แล้วก็คอยที่จะเรียกซิวเจียซินว่าน้องสาวของว่าที่ภรรยาค่ะ <laughs> คุณหมอชินปินเขาตลกดีนะคะ ทีนี้ค่ะซิวเจียซินเนี่ยน้องสาวของนางเอกก็รีบโทรไปหานางเอกนะคะ เพื่อนัดมาทานอาหารสือฉวนกันคืนนี้ แล้วก็ขอให้ซิวเจียหนิงแต่งตัวสวยๆ ซิวเจียหนิงก็งงค่ะว่าแค่ไปทานอาหารเย็นคือไปทานหม้อไฟสือฉวนนะคะ ทำไมต้องแต่งตัวสวยด้วย แต่ซิวเจียซินก็ไม่ได้อธิบายอะไรค่ะ แล้วก็บอกว่าเนี่ยเดี๋ยวจะมารับนางเอกนะคะ ตอนหลังเลิกงานพอตอนเย็นค่ะ ซิวเจียซินก็มารับซิวเจียหนิงที่บริษัท แล้วก็บังเอิญได้มาพบกับโจเสี่ยวซานที่หน้าประตูบริษัทนะคะ ซิวเจียซินก็เลยบอกโจเสี่ยวซานว่าเนี่ยคืนเนี้ยซิวเจียหนิงกับหมอชินปินน่ะจะมีเดทกัน แล้วก็เลยขอความช่วยเหลือจากโจเสี่ยวซานว่าเนี่ยห้ามโทรไปนะ ห้ามโทรตามไป ถ้าห้องปฏิบัติการมีอะไรก็ห้ามโทรตามพี่สาวของเธอ ซิวเจียซินค่ะ พอเห็นพี่สาวเดินมานะคะพอเห็นชุดพี่สาวก็บ่นว่าโอ้ยเสื้อผ้าแบบนี้ทำไมมันธรรมดาแล้วก็เชยขนาดนี้ ซิวเจียซินก็เลยพาพี่สาวของเธอไปเปลี่ยนเสื้อผ้าค่ะ ส่วนพระเอกของพวกเรานั้นนะคะ โจเสี่ยวซานก็มองตามสองสาวที่เดินไปค่ะ ได้แต่มองนะคะพระเอก ทีนี้ค่ะที่ร้านอาหารสีฉวนหม้อไฟค่ะ เมื่อซิวเจียซินนะคะ พาซิวเจียหนิงมาถึงโต๊ะของคุณหมอชินปินแล้วเนี่ย ซิวเจียซินก็ทำตามแผนที่ได้วางเอาไว้กับคุณหมอชินปินค่ะ โดยการแกล้งทำเป็นรับโทรศัพท์ แล้วก็อ้างว่าอุ้ยที่โรงพยาบาลตามตัวเธอด่วนเลย มีเคส มีเคสฉุกเฉินนะคะ เธอต้องรีบไปค่ะ จากนั้นซิวเจียซินก็เลยวิ่งออกไปเลยนะคะ ซิวเจียหนิงเนี่ยก็ต้องการที่จะกลับไปพร้อมกับน้องสาวเช่นกัน แต่ว่าคุณหมอชินปินก็ขอร้องไว้นะคะ ขอให้ซิวเจียหนิงเนี่ยช่วยนั่งรับประทานอาหารกับเขาหน่อยค่ะ จากนั้นภาพตัดมาที่ห้องปฏิบัติการหยวนแพนโอนะคะ โมโม่ค่ะก็ถามโจเสี่ยวซานว่าทำไมชิวเจียหนิงเลิกงานเร็วนักล่ะวันนี้ โจเสี่ยวซานก็บอกว่าอ๋อเธอมีธุระที่ต้องไปทำน่ะ จูจูกับเฉียวเฉียวอีกแล้วค่ะ ต่างก็ตั้งใจพูดกันเสียงดังเลยนะคะ ว่าเนี่ยซิวเจียหนิงกำลังเดทกับคุณหมอชินปินนั่นเอง จบตอนที่ สิบ แล้วนะคะ ผลการทดลองก็กำลังจะออกค่ะ เรื่องความรักก็กำลังยุ่งยุ่งวนๆเลยนะคะ ต้องมาลุ้นกันต่อไปว่าเรื่องราวจะเดินกันไปในทางไหน แล้วก็วันที่ สิบแปด นี้แล้วนะคะ พากย์ไทยซับไทยค่ะ เรื่องลวงรักเล่ห์จราชน จะ on air แล้ว อย่าลืมติดตามชมกันที่ช่อง MONOMAX นะคะ รักษาสุขภาพกันทุกคนค่ะ
นี่ก็เป็นทั้งหมดของ episode นี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง WANSUGAR Love Chinese Novel and Series เพื่อจะได้ไม่พลาดชมเรื่องราวดีๆนะคะ แอดหวานอัปโหลดวิดีโอทุกวันจันทร์ พุธ และศุกร์ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามแล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ